สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะถักโครเชต์ต่อดอกนะคะ ลายที่ 71 ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จาก Crochet Aholic ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 6 นะคะ แล้วก็ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 16 สีครีมนะคะ เราถักมาได้ทั้งหมดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 แถวแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมา ถักแถวที่ 7 นะคะ ถักแถวที่ 7 ก็คือ เราก็ ลอดห่วง นะคะ ลอดห่วงใหม่ ลอดห่วงแถวที่จบแถวที่ 6 นะคะ แล้วก็โซ่ 3 โซ่ 2 นะคะ แล้วก็พอ 1 คอให้ตรงหลักค่ะ พอ 1 คอตรงหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ 2 นะคะ แล้วก็พอ 1 คอ 4 ครั้ง 1 1 ให้ตรงหลักแล้วก็ห่วงนะคะ 1 2 3 4 โซ่ 2 ค่ะ เว้นไป 2 นะคะ 1 2 แล้วก็พอ 1 คอให้ตรงหลักแล้วก็ตรงห่วงนะคะ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ โซ่ 5แล้วก็พอ 1 คอนะคะ ที่เดิมแล้วก็เพิ่มอีก 9 นะคะ ก็จะเป็น 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โซ่ 2 เว้นไป 2 นะคะ 1 2 แล้วก็พอ 1 คอตรงหลักตรงห่วง 4 ครั้ง 1 2 3 4 โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอตรงหลัก 1 โซ่2พอ1คอตรงหลัก1โซ่2พอ1คอตรงหลักแล้วก็ตรงห่วง4ครั้ง1 2 3 4โซ่2เว้นไป2 1 2นะคะแล้วก็พอ1คอตรงหลักตรงห่วงเนี่ย10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็พอ1คอที่เดิมนะคะ1ครั้งแล้วก็ถักเพิ่มอีก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โซ่2นะคะ แล้วก็ถัก เว้นไป2แล้วก็ถักพอ1คอตรงห่วงตรงหลัก อีก4ครั้งนะคะ1 2 3 4โซ่2พอ1คอตรงหลัก1โซ่2พอ1คอตรงหลัก1แล้วก็โซ่2พอ1คอตรงหลักตรงห่วง4ครั้ง1 2 3 4โซ่2เว้นไป2 1 2แล้วก็พอ1คอ10ครั้งนะคะ ตรงหลักตรงห่วง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โซ่5พอ1คอที่เดิม1ครั้ง แล้วก็ถักให้ตรงห่วงตรงหลักอีก9นะคะ เป็น2 3 4 5 6 7 8 9 10 โซ่2แล้วก็พอ1คอ4ครั้ง ตรงห่วงตรงหลัก 1 2 3 4 โซ่2พอ1คอตรงหลัก1ครั้ง โซ่2พอ1คอตรงหลัก1ครั้ง โซ่2พอ1คอตรงหลักตรงห่วง4ครั้ง 1 2 3 4 โซ่2แล้วก็เว้นไป2นะคะ 1 2แล้วก็พอ1คอตรงหลักตรงห่วง10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้วนะคะ 9 10 โซ่5แล้วก็พอ1คอที่เดิมนะคะ1แล้วก็ถักอีก9ตรงห่วงตรงหลัก1 2แล้วนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ แล้วก็โซ่2เว้นไป2นะคะ แล้วก็พอ1คอ4ครั้งตรงห่วงตรงหลัก 1 2 2 3 4โซ่2นะคะ แล้วก็นับ 1 2 3แล้วก็ลอดห่วงนะคะ ตรงโซ่ตรงหลักแรกที่เราตั้งเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วแถวที่8นะคะ โซ่3 2 3 4 5 พอ1คอตรงห่วงตรงหลักนะคะ4ครั้ง 1 2 3 4โซ่2นะคะ พอ1คอ เว้นไป2พอ1คอตรงหลักแล้วก็โซ่2นะคะ พอ1คอเป็นหลัก ตรงหลักนะคะ แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็โซ่2เว้นไป2 1 2นะคะ พอ1คอตรงห่วงตรงหลักเนี่ยนะคะ7ครั้ง รวมอันนี้นะคะ2 3 4 5 6 7โซ่2เว้นไป2นะคะ1 2แล้วก็พอ1คออันที่3แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็พอ1คอที่เดิมนะคะ โซ่2เว้นไป2 1 2แล้วก็พอ1คอตรงหลัก7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7โซ่2นะคะเว้นไป2 1 2พอ1คอตรงหลัก โซ่2พอ1คอตรงหลัก1ครั้งนะคะ โซ่2พอ1คอ4ครั้งตรงหลักตรงห่วง1 2 3 4โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอตรงหลักตรงห่วง4ครั้ง1 2 3 4โซ่2นะคะ พอ1คอตรงหลักเว้นไป2นะคะ1ครั้ง โซ่2พอ1คอตรงหลัก แล้วก็โซ่2นะคะ เว้นไป2 1 2แล้วก็พอ1คอ ตรงหลักนี่7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7โซ่2นะคะแล้วก็เว้นไป2 1 2พอ1คอที่3นะคะ แล้วก็โซ่5ก็พอ1คอที่เดิม แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอนะคะ ตรงห่วงตรงหลักนี่7ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่7อันนี้ก็จะเป็นแถวที่8นะคะตรงมุมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ